จริงๆเมื่อกี้เกาะอยู่นะคะ แต่ว่าหล่นแอกลงมา ก็ไม่ต้องทำอะไรเขา รอจนกระทั่งเขาเข้าดักแด้ แล้วก็มี มีเปลือกหุ้มที่แข็งแล้วนะจ๊ะ แล้วค่อยหยิบน้องไปแขวน ส่วนตัวที่นอนอยู่ข้างหลังข้างๆก็คิดว่าใกล้แล้ว เพราะว่านอนนิ่งๆอย่างนี้กันมาทั้งวันแล้วตั้งแต่เมื่อวานค่ะ นี่นะ หนอนผีเสื้อ หนอนใบรักฟ้าค่ะ หันมาให้ดูลายของหนูด้วย ซึ่งลายเส้นสีขาวๆที่เรากำลังเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ พอระยะเวลาผ่านไปสักเข้าวันที่สอง วันที่สาม ลายของดักแด้ก็จะชัดเจนขึ้นตามสายพันธุ์ของเขานะ ซึ่งลายดักแด้ของหนอนแต่ละชนิดอะค่ะ ก็จะมีความแตกต่างกัน ในขณะที่หนอนกำลังเข้าดักแด้ ในกรณีที่เราเลี้ยงในกล่องซึ่งมีพื้นที่จำกัด แล้วยังมีเจ้าหนอนตัวอื่นๆที่ยังไม่เข้าดักแด้เนี่ย ต้องคอยสังเกตแล้วก็คอยระวัง เพราะว่าบางทีเนี่ยเจ้าตัวอื่นนะคะ ก็อาจจะมากัดกินใบพืชอาหารหรือว่ากิ่งไม้ที่เราเตรียมเอาไว้ ให้กับไอ้เจ้าตัวที่เขาพร้อมจะเข้าดักแด้นะคะ อย่างเช่นกรณีตัวนี้เป็นต้น เมื่อกี้จริงๆเขาห้อยอยู่ดีนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ายังไงหล่นปุ๊บลงมา แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเรื่องของความสะอาด เพราะว่าหนอนตัวอื่นยังต้องทานและยังขับถ่ายอยู่ แต่ว่า บางตัวเข้าดักแด้แล้ว บางทีเวลาเราเปิดฝากล่องเพื่อทำความสะอาดหรือให้อาหารตัวอื่นนะคะ ดักแด้ที่ห้อยอยู่ก็อาจจะหล่น ซึ่งถ้าดักแด้หล่นเนี่ย เราจำเป็นต้องช่วยแขวนเขาก่อนวันที่เขาจะออกเป็นแบบเป็นผีเสื้อ ไม่อย่างนั้นเวลาตอนที่เขาออกอะค่ะ ถ้าดักแด้กองอยู่บนพื้น ผีเสื้อก็จะเกิดการบาดเจ็บที่ปีก แล้วก็ทำให้พิการถาวรนะ น้องจะบินไม่ได้ แล้วก็กลับสู่ธรรมชาติไม่ได้ ถ้าเรา ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ อย่างที่บ้านเราก็จะเลี้ยงน้องต่อ เท่าที่น้องอยู่กับเรา เท่าที่น้องจะแบบมีแรงสู้ เราก็สู้ไปด้วยกันเนาะ เดี๋ยวจะยกให้ดูว่าดักแด้อันอื่นจริงๆเขาห้อยอยู่บนฝา แหมไม่ค่อยอยากขยับเลย อันนี้ค่ะ จริงๆเราคือแพงหงายฝาขึ้นมา ก็เลยเห็นเป็นท่านี้ แต่ว่าจริงๆน้องห้อยตัวอยู่นะ ยังไม่ขยับดีกว่า เป็นห่วงตัวนี้กว่า อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถึงหนอนจะอยู่ในธรรมชาติบ้านเราที่มันก็อากาศอบอ้าวนะ แต่เวลาที่เอามาอนุบาลในกล่อง อุณหภูมิในกล่องถ้าหากว่าเป็นกล่องที่เจาะรูไม่เพียงพอ หรือว่าระบบโฟลว์ในกล่องมันไม่ค่อยดีอ่ะ ก็ ก็อยากจะขอว่าให้เอาน้อง หลบอากาศร้อนๆซะหน่อยเนาะ ใกล้แล้ว เหล่านี้ อุ๊ย นี่นะจ๊ะ มันมีตัวน้อยๆอยู่อีกตัวนึง อุ๊ย ขอโทษลูก ระยะเวลาในการเข้าดักแด้จนสำเร็จ เป็นดักแด้สีเขียวๆเหมือนที่ห้อยอยู่ทางฝั่งนู้น นานเท่าไหร่ ถ้ามีผู้รู้ที่เคย เอ่อ นั่งจับเวลาแบบจริงๆจังๆเลย หรือว่ามีข้อมูลจากการศึกษานำมาแชร์กันนะ แต่จากประสบการณ์ที่เราเฝ้าดู ก็ต้องยอมรับว่าเฝ้าบ้างไม่ได้เฝ้าบ้าง หนอนก็จะใช้ระยะเวลาอยู่ราวๆ ก็เป็นวันเป็นหลายชั่วโมงนะคะ กว่าที่เขาจะเข้าจนสมบูรณ์ อย่างเจ้าตัวนี้จริงๆ แพรว่าเมื่อเช้าแพรก็ยังเห็นเขา ห้อยอยู่นะ แต่เห็นเขาเกาะอยู่บนฝากล่องนิ่งๆมาสองวันเต็ม แล้วก็เริ่มมีสร้างใยขาวๆอะค่ะ มาหุ้มตัวไว้ เรียกว่ายึดตัวไว้ไม่ใช่หุ้มดีกว่า นั้น process นี้มันก็เรียกว่า gradually หรือค่อยๆเกิดขึ้นนะคะ หลังจากหนอนเข้าดักแด้แล้ว ส่วนตรงช่วงล่างที่กระดุกกระดิกเนี่ย บางทีก็ยังกระดุกกระดิกอยู่ หลังจากนั้นนะ ก็ยังมีกระดุกกระดิกอยู่ อันนี้เป็นหนอนผีเสื้อหนอนใบรักฟ้านะคะ เอ่อ จะสังเกตที่ตัวหนอนว่าเขาเป็นลายสลับ สี สีขาวฟ้าเป็นเส้นเส้นเส้นนะคะ เวลาที่น้องเป็นผีเสื้อตัวปีกใบ เอ่อ ตัวปีกของเขาก็จะมีลายคล้ายๆแบบนี้ก็คือเป็นสีดำสลับฟ้าเป็นช่องๆ แต่ว่าในวันแรกที่ผีเสื้อเพิ่งออกมาจากดักแด้สีของเขาจะยังไม่ชัดเจนมาก แล้วก็จะมีสีที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆค่ะ เมื่อผีเสื้อเข้าช่วงตัวเต็มวัยนะคะ จ๊ะเอ๋ ทานเก่งๆจุๆแบบนี้เลย เพื่อความยั่งยืนของการเลี้ยงหนอนน่ะ จริงๆถ้าเรามีต้นพืชอาหารก็จะเป็นความยั่งยืนของอาหารสำหรับเขามากที่สุดเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาสามารถกลับมาวางไข่ ด้วย ผีเสื้อตัวเต็มวัยอาจจะไม่ได้ใช้ใบไม้หรือใบพืชอาหารของเขาในการในการทานอาหารเพื่อเจริญเติบโตนะคะ แต่ว่าเขาก็จะใช้อาศัย น้ำหวาน ผลน้ำจากผลไม้หรือว่าน้ำหรือว่าดินโป่งที่มีธาตุอาหารสำหรับพวกเขา แต่ถ้าหากเขาจะต้องขยายพันธุ์เมื่อไหร่เนี่ย เขาก็จะไปผสมพันธุ์แล้วก็วางไข่อยู่บนต้นไม้ที่ลูกของเขาทานได้ ซึ่งก็คือใบพืชอาหารเฉพาะของหนอนสายพันธุ์ต่างๆนั้นๆนะ บางคนถามว่าไม่มีใบ พืชอาหารของหนอนชนิดนี้ลองเอาอย่างอื่นให้ทานได้ไหม แพรก็เคยลองแต่เขาไม่ทานน่ะ ต้นพืชอาหารตอนนี้ก็กำลังพยายามเพาะพันธุ์นะคะ จริงๆจริงๆในสวนเราอะมีเยอะ แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขุดขึ้นมาเพื่อที่จะนำมาจำหน่ายอะไรอะเนาะ แต่ถ้ามีใครที่ต้องการจริงๆ สอบถามมาได้นะคะ จะพยายามจะพยายามขยายพันธุ์ไว้ ในอนาคตน่าจะมีต้นพืชอาหารที่เราขยายพันธุ์เอาไว้พร้อม พอสมควร หนอนที่ที่บ้านเรามีก็จะมีหนอนใบลัก หนอนผีเสื้อใบรักฟ้า หรือว่าเราเรียกสั้นๆเข้าใจง่ายๆที่บ้านเรียกกับเด็กน้อยอะเนาะว่าหนอนใบรักฟ้าหรือรักฟ้า แล้วก็มีหนอนผีเสื้อหนอนใบรักลายเสือ แล้วก็มีหนอนผีเสื้อใบรักธรรมดานะคะ แล้วก็มีหนอนกระทกลกหนอนผีเสื้อมะนาวหางติ่ง แล้วก็จริงๆมีหางติ่ง ที่เขาออกเป็นสีเขียวๆอ่ะ ถ้าท่านใดทราบบอกชื่อทีนะ คือยังไม่ค่อยแน่ใจเลยว่าจริงๆแล้วเขาคือปารีสหรือว่า เขาคือหางติ่งปารีสหรือว่าหางติ่งพันธุ์ไหน เดี๋ยวจะขออนุญาตโพสต์ภาพแล้วก็ รบกวนผู้รู้ช่วยตอบให้ทีนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แพรเองก็เพิ่งเริ่มศึกษาหนอนผีเสื้อ เพราะว่ามีลูกชายแล้วเราก็ทำสวนเกษตรอินทรีย์ ที่สวนเนี่ยเราก็พบหนอนต่างๆหลากหลายเลย แล้วเราก็พบว่าที่สวนเรามีผีเสื้อแบบ เป็นร้อยเป็นพันตัวเลยอะโดยเฉพาะช่วงประมาณกุมภามีนามกราถึงเมษาเนี่ยผีเสื้อเยอะมากๆ ก็เลยเริ่มศึกษาว่าเขาเป็นใครกันบ้าง เราก็พบว่าภายในสวนเรานี่จริงๆ เราบังเอิญมีต้นไม้ที่เป็นพืชอาหาร แล้วก็แล้วก็เป็นที่ ผสมพันธุ์คือเรามีดอกไม้ต้นไม้เยอะมาก แล้วมันก็เป็นพื้นที่ป่าติดป่า ก็เลยจะมีพันไม้ต่างๆพอสมควร ก็เลยได้ได้มีโอกาส เริ่มศึกษา แล้วก็ มีพี่ๆที่ ทำทำเรื่องผีเสื้อมาหลายปีหลายเป็นสิบปีแล้ว แล้วก็เคยทำหนอนผีเสื้อดักแด้ผีเสื้อส่งให้กับฟาร์มผีเสื้อ เรียกว่าเป็นเป็นไกด์ให้แพรนะคะ ก็ขอบพระคุณพี่ยุทธมาก อุ๊ยทำไมนิ่ง ไม่นิ่งนะจ๊ะ ตรงนั้นคือฐานใหญ่เลย ข้างล่างนี่ก็ยังกระตุกกระตุกอยู่ ตอนแรกตั้งใจว่าจะถ่ายสั้นๆ แล้วก็เกิดการงก เพราะว่า นานๆทีจะมีเวลามายืนถ่ายกับเขาแบบนี้ เนี่ยเขาก็ค่อยๆสร้างเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเห็นไหมจากเมื่อกี้ ตอนนี้เริ่มเริ่มเข้าทรงมากขึ้นแล้ว อย่าไปจับนะ ถ้าเห็นแบบนี้ก็อดใจไว้แป๊บหนึ่ง โดยเฉพาะบ้านที่มีน้องๆเล็กๆ ให้น้องดูแบบดูไกลๆหน่อยเนาะ ปิดฝากล่องเลย แล้วก็ แล้วก็เอาเอาเอาสกอตเทปแปะฝาไว้นิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวลูกน้อยของเราสนใจมากแล้วเขาก็จะแบบตึกๆที่กล่อง แพรเป็นห่วงเพราะว่าเวลาที่หนอนเขากำลังเข้าดักแด้อะ คือถ้าหากว่าเขาโดน โดนขัดจังหวะบางทีมันก็เข้าไม่สำเร็จ อย่างเคยมีอยู่ทีนึง เขากำลังห้อยตัวอยู่ซึ่งห้อยได้ดีมาก เกือบเสร็จแล้วอะค่ะ แพรก็คิดว่าปลอดภัยละ ก็ไม่ก็ก็คิดว่าไม่ต้องย้ายเพื่อน เพราะว่าตัวอื่นๆก็ยังเล็กกว่าเขาเยอะ กลับมาอีกทีเจอว่าเจ้าหนอนรักฟ้าตัวอื่นเนี่ย กอดดักแด้อยู่เลย คือคลานรอบเขา ไม่ได้จะไปทำร้ายหรอกนะคะ แต่ว่า ขอเดินผ่านหน่อย การเดินผ่านหน่อยนิดเดียวเท่านั้นนะคะ ก็ก็กลับมาอีกที ไอ้เจ้าหนอนตัวนั้นออกไปจากดักแด้แล้วนะ แต่ดักแด้เข้าดักแด้ไม่สำเร็จ แล้วก็กลายเป็นว่า น้องเสียชีวิตไป ก็เป็นประสบการณ์ที่ที่ด้วยความไม่รู้ของเราอะเวลาอนุบาลผีเสื้อ มันก็มีอะไรให้ได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆทุกวันจริงๆ เดี๋ยวกลับมาใหม่อีกทีนึงตอนน้องเข้าเสร็จแล้วนะคะ จริงๆสิบนาทีที่ผ่านไป ตลอดช่วงที่อัดวิดีโอมา หนอนผีเสื้อเข้าดักแด้เกือบสมบูรณ์เลยนะ อันนี้คิดว่าอีกแป๊บเดียวก็จะ ก็จะเห็นภาพเป็นดักแด้เลย แต่ว่า นะแพรน่าจะถ่ายต่อไม่จบอะ